เติมเกมถูกปลอดภัยมั่นใจเพจ Lucky Coin เติมได้ 2 ระบบทั้ง Android และ iOS สะดวกรวดเร็วทันใจ ไม่โดนแบนไม่ refund เปิดยาวนานมากว่า 5 ปี เติมวันนี้กับ Lucky Coin
สวัสดีมากครับกับสวัสดี FC ทุกๆคนเช่นเคยกันด้วยละกันนะครับโอเคครับวันนี้เดี๋ยวเรามาแชร์แผนกันละกันเนาะทุกคนเนาะนะครับผมคนไหนที่แบบขึ้นD1แล้วก็แชร์ได้นะครับผมแชร์ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับว่าเพื่อนๆใช้แผนไหนอยู่นะครับผมเดี๋ยววันนี้จะมาแนะนำแผนนะครับที่สามารถใช้ไต่ขึ้นดิวิชั่น1ได้นะทุกคนแล้วก็เดี๋ยว channel เนี่ยจะแนะนำในส่วนของการจัดตัวนักเตะเลือกใครเป็นกัปตันทีมเลือกใครเป็นกองหน้ากองกลางนะครับผมรวมไปถึงแบ็กซ้ายแบ็กขวาเนาะโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันเลยละกันนะครับอันนี้นะทุกคนก็ ขึ้นได้เมื่อวานนะทุกคนดึกๆนะครับผมประมาณ <laughs> ช่วงตี 2ตี 3นะครับที่ไปลง rank มาผมก็ชนะ 5 นัดรวดเลยนะครับผมเนี่ยนะครับ 3-0 2-0 3-1 นะครับ 4-3 แล้วก็ 2-1 นะทุกคนโอ้โหเรียกได้ว่านัดสุดท้ายเนี่ยหื่นจับเลยนะครับยิงได้นาที 88 เลย โอ้แบบเจอกับ D2 อ่ะนะครับผมก็ เอาจริงๆตัวเกมแม่งก็ D2 ก็ตึงจัดเลยนะ <laughs> นะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวเรามาพูดถึงเรื่องแผนเลยละกันนะครับถ้าใครอยากได้แผนนี้ทำยังไงเนาะนะครับอันดับแรกมันจะมีแผนพื้นฐานนะทุกคนอ่ะ แผนพื้นฐานก็คือแผนของทีมชาติโอมานนะทุกคนอ่ะใครที่อยากได้เล่นหลังรับดีๆนะครับผมแล้วก็กลางรับ ช่วยเกมรับได้ดีมากๆนะครับผมแล้วก็กลาง2ตัวเนี่ยสามารถที่จะเติมทั้งเกมรุกแล้วก็เกมรับได้นะครับผมทั้ง2ข้างนะครับผมเดี๋ยวมาดูว่าแผนนี้ปรับแต่งยังไงนะครับหน้าตามาตอนแรกเนี่ยมันไม่ได้เป็นแบบนี้นะทุกคนอันดับแรกนะครับผมให้เรามาที่ตรงนี้นะครับผมจากนั้นไปที่ game plan นะครับผม แล้วเราก็ขออภัยครับให้เรามาที่ ตรงนี้นะครับผมแล้วก็มาที่ตรงนี้นะครับ base team นะครับแล้วก็มาเลือกที่ตรงนี้นะครับปึ๊บแบบนี้ จากนั้นให้เรามาเลือกที่เอเชียโอเชียเนียนะครับผมแล้วก็มาเลือกที่ National Team นะครับจากนั้นเลือกไปที่โอมานแบบนี้นะครับผมโอมานนะครับผมจากนั้นกด done ไปนะครับผมกด back กลับมาจากนั้นเราก็มาเลือกที่ผู้จัดการทีมนะครับผม Change Formation Default นะครับผมแผนที่ได้จะเป็นแบบนี้นะทุกคนแต่ว่าให้เราปรับนะถ้ามันมาแบบนี้เนี่ยผมต้นตำรับของมันก็คือ ยุคนี้เนี่ยคือหลังมันจะดันสูงมากๆนะครับสูงกว่าแบบแต่ก่อนมากๆนะทุกคนคุมกองหลังยากมากครับก็เลยแบบชุดนี้เนี่ยจะใช้เทคนิคดึงกองหลังลงมาต่ำอีกนะแล้วก็รวมไปถึงกองกลางด้วยนะทุกคนจะปรับอยู่ประมาณนี้นะเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าปรับอะไรกันบ้างนะครับโอเคอันดับแรกกดมาที่ตรงนี้นะครับผมแล้วก็ปรับในส่วนของกองหลังนะผมให้มันติดกันกับเส้นตรงนี้นะครับผม ขีดเขาจะอยู่ประมาณนี้นะครับผม เราก็เลือกปล่อยนะครับผม การปรับแบบนี้จะช่วยในเรื่องของ กองหลังของเราเนี่ยจะไม่ได้ดันสูงมากนะครับผมแล้วก็จะลงมาช่วยเกมรับนั่นเองนะครับผม แล้วก็กลางรับเนี่ยก็ดันลงมานะครับผมดันลงมาประมาณนี้นะทุกคน ดันลงมาประมาณนี้นะครับผม หรือว่าอยู่ประมาณนี้ก็ได้นะครับผมโอเค ต่ำประมาณนี้นะครับผม โอเคเอาให้มันตรงนะครับเอาให้มันตรงจัดให้มันตรงดูเส้นดีๆนะครับผมตรงกับผู้รักษาประตูนะครับผม อยู่ประมาณนี้นะครับแนะนำว่าถ้าใครมีในส่วนของมากิเลเล่ก็อัพในส่วนของ ตำแหน่งให้เขาเล่น เขาเรียกว่ายังไงเล่นเซนเตอร์แบ็กให้ได้ด้วยนะครับผมก็คือบางทีเนี่ยจะ drop เขาลงมาเป็นแบบนี้นะครับก็คือจะใช้เป็นหลัง 5 นั่นเองนะครับในส่วนของแบบเวลาที่เราเล่นเกมรับด้วยเนี่ยทุกคน แบบอุดนั่นแหละนะครับยิงได้ 2-3 ประตูแบบนี้อุดนะครับในช่วงท้ายแล้วก็เน้นต่อบอลแดนกลางเอาอะไรแบบนี้นะครับ อันนี้จะเป็นในส่วนของการไม่อุดก่อนนะครับเป็นแบบนี้นะทุกคนโอเค ส่วนกองกลางปรับลงมาอยู่ประมาณ เท่านี้นะทุกคนระยะห่างประมาณเท่านี้นะครับห่างกับกลางรับนะครับแล้วก็ขีดเส้นตรงนี้ก็อยู่ประมาณนี้ นะครับ ดูให้มันเท่าๆกันนะทุกคนระหว่างเดอะบอยแล้วก็โมดิตนะทุกคนระยะความห่างนะครับของสองข้างระหว่างตรงนี้นะครับผม ถ้ามันไม่พอดีก็ปรับเพิ่มเติมไปนะครับส่วนโรจิกี้ไม่ต้องดันสูงมากนะครับผม เราเลือกที่จะดันเขาลงมาอีกนะครับเพื่อที่จะเชื่อมเกมแดนกลางนะครับผมแต่ว่าก็ยังเป็นกลางรุกอยู่ให้เป็น MF อยู่ประมาณนี้ นะครับหรือจะดันประมาณนี้ก็ได้นะทุกคนโอเคส่วนกองหน้าเนี่ยไม่ต้องจับสูงขนาดนั้นนะครับผมจับให้มันอยู่ระยะประมาณนี้นะครับผมทั้งสองข้างนะครับอยู่เส้นตรงกลางแบบนี้นะครับ การที่แบบเราดันสูงเกินไปนะครับกองหน้าเราโดนปิดนะครับผม เราเลยที่แบบไม่ต้องไปเล่นแบบหน้าสูงมากเล่นประมาณ กลางต่ำๆนะครับกลางต่ำแล้วก็หน้าต่ำประมาณนี้นะครับผมแต่ว่ายังเป็น CF อยู่นะครับไม่ได้เป็นลดมาตำแหน่ง SS นะครับแต่ว่าก็สามารถปรับเล่น SS ได้นะทุกคน โอเค ส่วนกองกลางตรงนี้นะครับผมเราสามารถ เลือกทางมาด้านข้างก็ได้นะครับหรือว่าจะเอาประมาณนี้ก็ได้อันนี้อยู่ที่ว่า เวลาเราจัดแล้วลองไปเล่นดูก่อนว่ามันวิ่งถูกใจไหมนะครับถ้าวิ่งถูกใจก็จัดตามที่ เราจัดได้เลยนี่ผมโอเคเป็นประมาณนี้ทุกคนตรงนี้จะไม่ใช้เป็นกลางรุกเลยเพราะว่าบางทีเนี่ย เกมรุกเนี่ยมันต้องเติมเกมสุดอะนะครับเวลาที่แบบเราโดนสวนอะมันลงไม่ทันเนี่ยผมเลยที่จะเลือกใช้เป็นกลาง CMF กลาง CMF เนี่ยก็คือเป็นมิดฟิลด์ที่แบบ คอยวิ่งเติมด้วยบางจังหวะนะครับบางจังหวะก็จะลงมาเล่นเกมรับแต่ว่าถ้าเป็นกลาง AMF เนี่ยสังเกตเลยว่ามันจะเติมเกมสูงมากนะที่จะ ทำเกมรุกแล้วก็จบแถว2อะไรแบบนี้นะทุกคนอันนี้ก็จะเน้นทั้งเรื่องเกมรุกเกมรับด้วยเพราะว่าการที่เราไต่ดิวิชั่นสูงๆอ่ะ มันไม่ได้แบบมีให้เราได้บุกบ่อยๆหรอกนะผมมันจะมีจังหวะที่แบบเราต้องเล่นเกมรับให้ดีด้วยนะครับพื้นฐานหลักๆเลยถ้าเราอยากชนะนะครับเราต้องมีเกมรับด้วยนะทุกคนไม่ใช่มีแต่เกมรับที่แบบจัดจ้านอย่างเดียวนะครับเพราะว่าเกมรุกเนี่ย มันดีเวลาที่เราได้บุกนะครับแต่ว่าเวลาที่เรา โดนเขาตัดบอลเสียบอลมาเนี่ย อันนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่เสียหายเลยสำหรับ คนที่เล่นเกมรุกแบบเปิดหน้าแรกเหมือนสเปอร์อะไรแบบนี้นะครับผมเราต้องเล่นเกมรับให้เป็นด้วยนะครับผม มันจะช่วยให้เราเนี่ยไปได้ถึงฝั่งฝันหรือว่าไปได้ถึงจุดหมายที่เราตั้งไว้นะครับผมอย่างใครบางคนก็ตั้งไว้D1ในซีซั่นนี้นะครับหรือว่าตั้งไว้ในแต่ละเป้าหมายเนาะโอเค ทีนี้มาพูดถึงการ เลือกกัปตันทีมนะครับเลือกกัปตันทีมนะครับผมสังเกตเลยชไมเคิลเนี่ยเป็นกัปตันได้นะทุกคนมี skill ในส่วนของ กัปตันทีมอยู่แต่ เขาไม่มี skill ในส่วนของFighting Spirit นะทุกคนนี่เห็นไหมไม่มี Fighting Spirit นะครับมีแค่กัปตันซี่นะครับผมแนะนำว่านะครับการเลือกกัปตันทีมมีส่วนสำคัญด้วยนะทุกคนให้เรากดมาที่ตรงนี้นะครับผมแล้วก็ มาเลือกที่ตรงนี้นะครับขออภัยครับ ขออภัยเนี่ยกดผิดนะครับเลือกตรงนี้นะทุกคนโอเคตรงนี้นะครับให้เลือกไปที่ในส่วนของฟิลิปลามนะทุกคนหรือใครก็ได้ครับที่มี skill 2 skill นี้ก็คือกัปตันซี่และก็ Fighting Spirit นะครับซึ่งฟิลิปรามเนี่ยมีนะทุกคน สอง skill นี้เนี่ยจะช่วยให้เพื่อนในทีมเนี่ยเล่นดียิ่งขึ้นแล้วก็ลดความเหนื่อยล้าของเพื่อนในทีมด้วยนะครับFighting Spirit แล้วก็กัปตันซี่นะครับจะมีเรื่องของภาวะผู้นำด้วยเวลาที่แบบเราโดนนำโดนตามอะไรแบบนี้นะครับผม นักเตะมันก็จะยังเล่นดีอยู่นั่นเองนะครับหรือใครจะเลือกเป็นเบคแฮมก็ได้นะครับตัวไหนก็ได้ครับที่มี2 skill นี้นะทุกคน ในทีมนั่นแหละนะครับจะตัวใดตัวหนึ่งก็ได้นะทุกคน นี่มันจะมี2 skill นี้คู่กันนะครับผม แนะนำว่าให้คนนั้นเป็นกัปตันทีมนะครับผม ส่วนตำแหน่งนะทุกคน อันนี้อยู่ที่ว่าเพื่อนๆเล่นสไตล์ไหนเนาะนะครับเดี๋ยวชิน่าจะแนะนำนะทุกคน เอาทีละตำแหน่งละกันนะครับผม เลือกไปที่กองหน้าก่อนละกันถ้าใครเล่นสายหน้าคู่นะผมก็เลือกกองหน้าที่มีความเร็ว1ตัวนะครับผมส่วนฝั่งนี้เป็นกองหน้าที่เร็วหรือไม่เร็วก็ได้นะครับแต่ว่าให้ปั่นดีนะครับถ้าใครเล่นสายเดียวกันนะครับอันนี้ชิน่าเนี่ยจะเป็นสายปั่นนะครับผม ปั่นซ้ายปั่นขวานั่นเองนะครับเมสซี่จะปั่นฝั่งซ้ายครับเอโต้ปั่นฝั่งขวานะครับทุกคน แต่ว่าตัวนี้จะเป็นแบบบางทีก็ชิ่งกัน 1-2 แทงทะลุช่องได้นั่นเองนะครับผมก็จะให้เอโต้โฉบนะครับบางทีก็พักเอโต้จ่ายยัดเมสซี่ปั่นอะไรแบบนี้นะครับ โอเคอันนี้ต้องเข้าใจสไตล์ทีมของตัวเองว่าเราเล่นแบบไหนเราเป็นคนที่เล่นสไตล์ชิ่งบอลกันแบบไหนนั่นเองนะครับผมการเข้าทำของเรานั่นแหละนะครับผมถ้าใครเล่นปีกนะครับผมปีก ฝั่งนี้ก็แนะนำให้เป็นตัวที่แบบมี speed ความเร็วทั้งสองข้างเลยนะครับผมแล้วก็คอยตัดเข้ามายิงด้านในหาตัวที่ปั่นดีๆนะครับอย่างพวกซาร่านะครับซอนฮึมมินเอ็มบัปเป้แบบนี้นะครับผม ปีกที่มี speed ความเร็วนะครับผมส่วนกองหน้านะครับผมใครที่เล่นหน้าเป้าตัวเดียวก็โปลูเมนิเก้นะครับผมหรือว่าเป็นตัวอื่นก็ได้ตัวที่แบบมี speed ความเร็วเอ็มบัปเป้วินิซิอุส นะครับตัวไหนก็ได้ที่เราเล่นแล้วรู้สึกว่าเข้ามือนั่นแหละนะครับเราเลือกมาใช้เลยนะครับผม โอเคส่วนกลางรุกนะครับกลางรุกเนี่ยเราก็จะใช้เป็นในส่วนของโรชิกี้อันนี้ขาดไม่ได้เลยนะครับสำหรับเขาคนนี้อันนี้ก็จะเป็นตัวที่แบบออกบอลให้เมสซี่ออกบอลให้เอโต้รวมไปถึงจบแถว2ได้ด้วยนั่นเองนะครับผมตัวนี้ นะครับผมสร้างสรรค์เกมได้ดีมากๆนะครับแนะนำตัวนี้ก็จะเป็นพวกกลางที่แบบเติมเกมรุกอย่างจูดเบลลิงแฮมนะครับผมเดบรอยอะไรแบบนี้ก็ได้นะครับผม3ตัวนี้ เป็นตัวที่แบบเล่นเกมรุกได้ดีมากๆนะครับถ้าใครไม่มีโรชิกี้นะครับผมโอเค ส่วนกลางสองข้างนะผมก็แนะนำตรงนี้ก็จะเป็นพวก ชาบี้นะครับชาบี้ฮนาเดสก็ได้นะทุกคนเป็นพวกเวลลี่สไนเดอร์นะครับฝั่งนี้เนาะนะครับถ้าใครมีตัวฟรีก็ใช้ได้นะอันนี้ชื่อไหนเลือกใช้เป็นเดอะบอยแต่ว่าเดอะบอยเนี่ยน่าจะมีกันทุกคนนะครับผมก็ใช้เดอะบอยเหมือนกันก็ได้นะตรงนี้นะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นเดอะบอยขึ้นฝั่งขวานะครับตัดยิงฝั่งขวานั่นเองนะครับผม ขึ้นฝั่งซ้ายเนาะตัดยิงฝั่งขวานะครับผมส่วนโมดิก็ขึ้นฝั่งขวาตัดยิงฝั่งซ้ายนั่นเองนะครับผมโมดิอาจจะไม่ได้แบบถนัดเท้าซ้ายนะแต่ว่าก็ยิงได้นะครับบางโอกาสที่แบบมันเข้าเท้าซ้ายจริงๆเขาก็ยิงดีอยู่นะโอเค ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นโมดินะครับหรือใครใช้เป็นโคพาเมอร์ก็ได้นะฝั่งนี้นะครับเพราะว่าเขาถนัดซ้ายนะครับผม รวมไปถึงนักเตะอย่าง ฟิลิปคอสติดก็ได้นะแต่ว่าต้องเอามาอัพเป็นตำแหน่ง MF นะครับผมสำหรับตรงนี้เนาะนะครับอันนี้อยู่เป็น กองกลางนะครับผมสายกลางเนี่ยก็อัพเป็นในส่วนของตัวที่แบบคอยตัดยิงฝั่งซ้ายฝั่งขวาได้นั่นเองนะครับจะเป็นแผนไหนก็ได้นะทุกคนแต่ว่าให้เป็นกลางที่แบบจบสกอร์ได้ด้วยนะครับ3ตัวนะครับ3ตัวนี้เนี่ยที่น่ะจบสกอร์ได้หมดทุกตัวนะทุกคน ไม่จะเป็นว่าต้องให้กองหน้า2ตัวนี้จบอย่างเดียวนะครับบางทีบางโอกาส นักเตะกองกลางของเราอยู่ในตำแหน่งที่ดีกว่าก็ยัดให้เขาเลยให้เขาปั่นให้เขายิงอะไรแบบนี้นะครับโอเค มาต่อกันที่ตำแหน่งแบ็คนะครับผมแบ็คเซนเตอร์แบ็คนะครับเซนเตอร์แบ็ค2ตัวนะครับผมเซนเตอร์แบ็ค2ตัวเนี่ยก็ แนะนำว่าหาเซนเตอร์แบ็คที่มีสปีดความเร็วนะครับอย่างอาราโคตั้งนี้เนี่ยก็เป็นร่างที่มีความเร็วนะครับถ้าแนะนำกองหลังเร็วๆก็จะมีโรดิเกอร์นะครับผมมี อาราโคร่างนี้นะครับผมมีฟานเดอร์ ฟาสนะครับผมฟานเดอร์ฟาสนะครับผมแล้วก็ อีกตัวหนึ่งแดนเบิร์นนะครับแดนเบิร์นก็จะเป็นตัวที่แบบ มีสปีดความเร็วนะทุกคน แดนเบิร์นเนี่ยเร็วจัดๆเลยนะครับผม แดนเบิร์นแล้วก็ อีกตัวหนึ่งที่แบบ มากับ เป็นตัวแจกฟรีแต่ว่าไม่แน่ใจว่าเพื่อนๆได้เก็บไว้ไหมนะครับผมจะเป็นตัวนี้เนี่ยผมของ เขาอยู่ทีมอะไรเนี่ยอูดีเอนเซ่หรือเปล่า นะครับตัวนี้เนี่ยเป็นอีกตัวที่แบบเร็วมากๆนะทุกคนสำหรับตัวนี้เนี่ยนะครับผม เตาเร่หรือเปล่า นะครับผมตัวนี้ที่นั่นก็ไม่แน่ใจว่าเขาชื่ออะไรเหมือนกันนะครับอาจารย์ผิดแต่ว่าสปีดจัดมากนะครับผมสำหรับตัวนี้เนาะก็แนะนำว่าให้หากองหลังเร็วๆนะครับผมอย่างพวกบาโตนี่นะครับบาโตนี่นะอันนี้ก็เร็วนะทุกคนโอเค แล้วก็แดนเบิร์นนี่แหละนะครับผมสามารถเล่นได้ทั้งแบ็คนะครับผมแบ็คซ้ายแบ็คขวาก็แบ็คซ้ายเนาะนี่ครับสำหรับแดนเบิร์นเนาะแบ็คขวาเล่นไม่ได้โอเค แต่ว่าเซนเตอร์แบ็คเนี่ยหากองหลังที่แบบมีสปีดความเร็วเพราะว่าบางทีเราต้องกำจัดกองหน้าคู่แข่งที่แบบมีสปีดความเร็วนะครับผมเราตามให้ทันนั่นเองนี่ผมส่วนกลางรับนะทุกคน แนะนำว่าให้หากลางรับที่มีสปีดความเร็วแล้วก็ไปกับบอลได้ดีเลี้ยงบอลได้ดีตัดบอลได้เร็วนะครับผมอันนี้ก็จะเลือกเป็นมาเกเรเล่นะทุกคนแนะนำถ้าเป็นก็เป็นพวก วิเอร่านะครับวิเอร่าคาซิมิโร่ก็ได้แต่ว่าช้านิดนึงนะทุกคนหรือว่าเป็น เฟชเชอร์ก็ได้อยู่นะครับแต่ว่าอาจจะไม่ได้เร็วมากนะทุกคน เป็นประมาณนั้นนะทุกคนกลางที่แบบพอใช้ได้นะโรดี้ก็อาจจะช้าแต่ว่า ก็ตัวใหญ่เก้งก้างนะบางทีนะครับแต่ว่าก็ตัดบอลได้นะครับหรือใครจะเอาเป็นเบคเคนบาวเออร์มายืนก็ได้นะครับผมสำหรับตรงนี้ หรือเป็นพวกปูโยนะครับแต่ว่าอัพตำแหน่งเอานะครับผมเป็น DMF นะครับปูโยก็เล่นดีนะครับสำหรับ DMF ตรงนี้นะทุกคนที่เราเคยลองอยู่นะครับโอเค มาต่อกันที่แบ็กซ้ายแบ็กขวานะครับแบ็กซ้ายแบ็กขวาเดี๋ยวชิน่าจะเลือกใช้เป็นในส่วนของฟิลิปลามนะครับฟิลิปลามเนี่ยจะเป็น edge crossing นะครับผมสามารถเปิดบอล cross เข้ามาตรงนี้ได้นะครับเวลาที่แบบเติมเกมเขาเติมสุดอยู่แล้วนะครับสำหรับฟิลิปลามนะทุกคนแล้วก็ เบคแฮมนะครับเบคแฮมก็เหมือนกันอันนี้เอามาอัพตำแหน่งเอานะใครมีร่างเก่าร่างใหม่สามารถอัพได้นะตัวไหนที่แบบเล่นตำแหน่ง RB ได้นะครับผมก็เอามาอัพได้นะครับตัวนี้เบคแฮมก็จะเติมสุดเหมือนกันเข้ามาปั่นยิงก็ได้นะครับบางจังหวะที่แบบได้เตะมุมอะไรแบบนี้นะครับผมเขาก็จะมาคอยยัดให้บอลให้เขาแล้วก็ให้เขาตัดปั่นได้นะครับเขาปั่นคมอยู่แล้วนะครับสำหรับเบคแฮมนะตัวนี้นะครับแล้วก็ยิงแรงด้วยนะร่างนี้นะครับโอเคสองตัวนี้ก็จะเป็นแบ็กสายรุกทั้ง2ตัวนะครับเติมเกมทั้ง2ข้างนะครับสำหรับ channel นะทุกคน อันนี้อยู่ที่ว่าเราเล่นแบ็กเกมรุกหรือว่าเกมรับนะครับถ้าแบ็กเกมรุกก็จะมีฟิลิปลาวนะครับมี อาฟองโซเดวี่นะครับผมแล้วก็นูโนเมนเดสนะครับฝั่งนี้นะครับส่วนฝั่งนี้ก็ถ้าเล่นเกมรุกก็ลีดเจมนะครับผมลีดเจมหรือว่าเบคแฮมก็ได้นะครับรวมไปถึงถ้าเล่นเกมแล้วก็เป็นพวกไหนล่ะ <laughs> เป็นพวกนี้นะครับวานบิซาก้านะครับผมแล้วก็โทมิยาสึก็ได้นะทุกคน หรือจะเป็นคายวอลเกอร์ก็ได้ถ้าสายเกมรุกนะครับผมจะเป็นประมาณนั้นนะครับผมอันนี้เป็นตำแหน่งนักเตะนะทุกคน วันนี้พี่น้องก็จะแนะนำประมาณนี้นะทุกคนการจัดทีมเนาะนะครับถ้าใครอยากได้แผนแบบนี้เหมือนกันก็สามารถที่จะเลือกทีมออกมาแล้วก็เอามาจัดได้นะทุกคนวันนี้อาจจะไม่ได้เล่นให้ดูแต่ว่าแนะนำการจัดทีมแล้วกันนะครับทุกคนปีกซ้ายปีกขวาเป็นโมฮัมเหม็ดซาร่าวินิซิอุสนะครับตัวไหนก็ได้ครับทุกคนที่แบบมาเล่นเข้ามือเราแล้วก็มี speed ความเร็วนะครับกองหน้าเหมือนกันในของกองกลาง ก็ตามที่พี่นาบอกไปนะทุกคนพยายามจัดทีมให้ได้ประมาณนี้ส่วนประตูเนี่ยก็เลือกเอาตัวที่แบบ มันเซฟช่วยเราจริงๆนั่นแหละนะครับผมแล้วก็ ตัวที่เรามั่นใจนะครับอูไนซีมอนนะครับผมเป็นพวก นอยเออร์นะครับโอลิเวอร์คาน ดีด้าพวกนี้นะครับเป็นตัวที่แบบ เหนียวจัดๆนะครับปีเตอร์เช็คก็เหนียวนะครับแต่อาจจะเหนียวบางนัดนะทุกคนแต่ว่าชิน่าเนี่ยเจอปีเตอร์เช็คเนี่ยปวดหัวเลยนะครับผมแมตช์ที่หัวร้อนเนี่ยเจอปีเตอร์เช็คไปโอ้โหเรียกได้ว่าเซฟทุกครั้งนะครับเซฟทุกดอกแล้วบอกว่า ตัวนี้ไม่ค่อยเซฟมันโคตรเซฟเลยครับ <laughs> ประมาณนี้แล้วกันนะทุกคนในส่วนของการจัดตัวแล้วก็การวางหมากวางแผนนะทุกคนอันนี้ชิน่าเนี่ยเอาแผนมาแนะนำให้แล้วกันนะครับผมวันนี้ก็จะเป็นแผน 4-3-1-2 นะครับที่แบบปรับแต่งนิดหนึ่งเรียกได้ว่าเป็นแผนแต่งแล้วกันนะทุกคนอันนี้ก็ลองเอาไปจัดทีมดูแล้วกันนะครับผมส่วน เปิดออฟไซด์เนี่ยไม่ต้องเปิดนะทุกคน ในส่วนของตรงนี้เนี่ยไม่ต้องเปิดเลยนะครับพวกเปลี่ยนตัวอัตโนมัติเนี่ยไม่ต้องเปิดนะครับปิดไปหมดเลยเพราะถ้าเปิดพวกนี้เนี่ยมันจะทำให้หลังของเราเนี่ยดันสูงมากๆนะผมก็ไม่ต้องเปิดนะผมปิดไว้เลยครับตรงนี้อ่ะ เอาเป็นประมาณนี้แล้วกันทุกคนแค่นี้ก็คลิปยาวมากๆแล้วมันเป็นเรื่องที่แบบละเอียดอ่อนมากๆแต่ว่าก็อยากแชร์กันอยากพูดให้ฟังเนาะนะครับว่าเราควรที่จะจัดตัวแบบไหนนะครับใส่ใครลงไปในแต่ละตำแหน่งเนาะทุกคนโอเคอันนี้ก็คิดว่าน่าจะได้ประโยชน์พอประมาณอยู่เนาะโอเคครับทุกคนก็ไปลองจัดทีมดูไปลองเล่นดูแล้วกันนะครับผมวันนี้ก็มาแชร์แผนแชร์ทริคต่างๆการจัดตัวการแนะนำนักเตะเนาะโอเคครับสำหรับวันนี้ขอลาทุกคนไปเพียงนี้แล้วกันครับไปแล้วครับบ๊ายบายครับผม
หากดูแล้วชอบใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับขอบคุณครับที่ติดตาม